ปั่นหลังมอเหรอ ร้านไหนวะเดี๋ยวนะ นี่แหละนั่นปั่นเพื่อเมีย อันนี้เป็นร้านปั่นเพื่อนเหรอ
แกอยู่แค่นั้น
น่าจะ เออ ลองลองไปถามดูดิ ร้านไหนวะ นี่เป็นร้านน้ำปั่นผลไม้
นี่หรือเปล่า
ไม่รู้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ใช่ไหม อืม อันนี้อันนี้ใช่ปั่นหลังมอไหมครับ ใช่ปั่นหลังมอไหม ไม่ใช่เหรอ ร้านไหนวะ เขาบอกไม่ใช่อ่ะ เขาบอกไม่ใช่ เป็นร้านยังไงอ่ะ ดูดิ
อ่า น่ะไปถามคนนั้นเขาถามอยู่ว่าหาร้าน
คนไหนอ่ะ เออ น่าจะร้านนั้นนะ กาแฟนมสดเนี่ย โอเค รู้ละ ไป
มาอีกแล้วอ่ะ
ซ้อนเหรอ
เออทำไม
เออ ทำไมมันให้เพิ่มขึ้นอ่ะ แต่ก่อนมันห้าสิบนะ
ทำไงอ่ะ
ก็กด น้ำมันรับแล้ว นั่นแหละ ร้านนั่นแหละ
ร้านนั้นใช่ไหม
อืม โอ้โหรถโคตรเยอะ เขาแก๊ปมาถามเหรอว่าหาร้านเหรอ
ไม่อยากซื้อกล้วยอ่ะเจง
เฮ้ย เราดิ หาร้าน
แล้วไปถามเอง
เนี่ย นี่แหละป่าหลังมอเนี่ย มองไม่เห็นป้ายอะ กว่าจะหาเจอ ใช่ใช่ไหม นู่นนู่น ลูกเต็งอ่ะ เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็วันนี้วันนี้เอ่อผมไปสมัคร
โอ้โห
แอป Dyno มานะครับ นะฮะก็เออก็เลย เอ่อรอเขาตรวจสอบ ประวัติก่อนนะครับ ก็ มาเปิดแอปวิ่ง Grab ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมมีเกมมาแนะนำนะครับ มีชื่อว่าเกม Royal Casino นะครับผม ก็ เกมนี้มันสามารถหาเงินได้จริงนะครับ ก็ เอาไปลองโหลด กันเล่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเลยแล้วกันนะ วันนี้ก็หัวเสียนะครับ ออกมารอน้ำปั่นสามแก้วอย่างนาน แล้วลูกค้าก็สั่งเพิ่มอีกหนึ่งแก้วครับ ยิ่งยื้อเวลาไปอีก จะ complain เลยดีไหมเนี่ย complain ร้านค้าเลยเนี่ยก็ ให้ partner รอนานได้ยังไงเนี่ย อืม นี่นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวถ้ายังไงอ่าถ้าผมอ่าสมัครอ่า Dyno Delivery ผ่านนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัดคลิปนะครับ แล้วก็ทำคลิปนะครับ เอ่อ สอนนะครับว่าอ่าแอป Dyno กับ Grab ต่างกันยังไง แล้วก็วิธีการทำงานนะครับ แตกต่างกันยังไงนะครับผม เดี๋ยวก็ต้องรอฟังผลนะครับ ก็คือ แอป Dyno นะครับ มันจะอ่าเป็นแอปของจังหวัดขอนแก่นนะครับผมมีเฉพาะขอนแก่นเออไม่ใช่ดิไม่ใช่จังหวัด ไม่ใช่ว่าเป็นแอปของขอนแก่นหรอก มันมีเฉพาะอ่าขอนแก่นนะครับ แล้วก็มันเป็นของมหาวิทยาลัยนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะสมัครนะครับ ก็ให้คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวเราส่งออเดอร์นี้เสร็จนะครับ ก็จะกลับไปนอนละ เพราะว่ามันจะสามทุ่มละทุกคน เออ น้ำปั่น เพราะน้ำปั่นแท้ๆเลย น่าไง ว่าแล้ว อยู่หมู่บ้านแก่นทองธานีแน่ๆ เขาบอกเข้าซอยสี่อยู่หน้าปากซอยหรือว่าสีขาวตรงนู้นเหรอ แต่ว่าเขาดูเราอยู่ โอ้โห เสียว
ก็ที่เหลือเป็นสัตว์หลักนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
น่ารักจังเลย
เอาละฮะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ฮึบ